สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนค่ะเมื่อนี้แม่ขาวก็อยู่สวนจ้ะ สิพามาเบิงเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งค่ะ อยู่ในสวนแม่ขาวหลายหลายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ขาวพาไปเบิงเด้อจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นหญ้ารีแพค่ะ หญ้ารีแพค่ะ หญ้าหญ้ารีแพตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องหญ้ารีแพตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นต้นน้อยเด้อค่ะ จ้ะหญ้ารีแพตัวนี้ก็จะมีสรรพคุณในด้านการเอ่อ ซอยในเรื่อง โอ้ยยุงก็จะมันหลายพี่น้อง ค่ะหญ้ารีแพนี่ก็จะมีสรรพคุณในการซอยการแก้อักเสบเด้อค่ะพี่น้องสมานแผลค่ะ พวกนี้ค่ะ แล้วก็ บำรุงผิวพร้อมบำรุงผิวพรรณบำรุงเลือดพร้อมเด้อจ้ะ หญ้ารีแพสำหรับหญ้ารีแพนี่นะคะ ตั้งแต่สมัยก่อนสมัยโบราณโบราณเฮาเนาะ พวกอั่นผู้เฒ่าคนสมัยโบราณเพิ่นจะก็จะใช้ หญ้ารีแพนี่ในการสมานแผลค่ะ ถ้าเป็นแผลบาดเจ็บแผลต่างๆล่ะค่ะบ่ว่าสิเป็นแผลเก่าแผลใหม่เด้อค่ะใช้หญ้ารีแพนี่เป็นเป็นยาต้นเป็นยาสมานแผลได้ค่ะบางคนถ้าแผลสดๆจั่งซี้เพิ่นก็จะเอามาตำมาบดค่ะ เอามาบดบดแล้วก็เอาโปะลงที่แผลค่ะ มันก็จะซอยสมานแผลคล้ายๆกับใบใบสาบเสือนะคะ ใบสาบเสือก็จะเป็น อ่า พืชที่ซอยสมานแผลได้คือกันจ้ะ สำหรับตัวนี้นะคะสำหรับหญ้ารีแพตัวนี้ยังซอยซอยเกี่ยวกับผู้หญิงเด้อค่ะ ซอยเกี่ยวกับผู้หญิงที่ ผู้หญิงเฮาอ่ะที่คลอดคลอดลูกที่ออกลูกอะค่ะ ที่เกิดลูกนะคะ ก็เอามาต้มกินก็ได้ค่ะ เอามาต้มกิน ซอยก็ซอยได้ด้าน เลือดลมนำพร้อมแล้วก็สมานแผลพร้อมนะคะ ผิวพรรณก็จะดีพร้อมค่ะ สรรพคุณมีหลายอย่างค่ะสำหรับหญ้ารีแพนี่นะคะ สำหรับการที่ว่าเราจะเอาไปเฮ็ดเอ่อ สำสำหรับว่าเราจะเอาไปเฮ็ดกินหรือว่ากินวิธีใดน่ะก็คือ กินในค่ะเอาไปต้มในขณะที่ต้นสดจั่งซี้ก็ได้คือกันจ้ะ กินได้ทั้งรากแล้วก็ใบค่ะล้างให้สะอาดแล้วเราก็ไปเฮ็ดเอ่อ เราก็ไป ดัดแปลง สำหรับว่าจะเอามาเฮ็ดกินวิธีใดค่ะถ้าสำหรับแห้งเราก็เอาไปตากแห้งค่ะ ตากแห้งแล้วเราจะมาหั่นเราจะมาซอยหั่นหั่นหั่นฝอยให้เป็นคือชาคือทรงชากินนี่ก็ได้จ้ะชาน้ำชาที่เรากินกันน่ะค่ะใช้ตัวนี้แทนก็ได้คือกันจ้ะก็จะเป็นสมุนไพรชั้นดีของเราคือกันจ้ะ เดี๋ยวแม่ขาวสิพาไปเบิ่งว่าต้นอื่นนำเด้อค่ะหญ้ารีแพในสวนมันหลายปานใดจ้ะ นี่ล่ะพี่น้องตามแม่ขาวมาเลยจ้า จ้ะอันนี้ก็จะเป็นหญ้ารีแพคือกันเด้อค่ะพี่น้อง หญ้ารีแพที่อยู่ในสวนแม่ขาวนี่กินได้เด้อจ้ะเอาไปเฮ็ดกินได้เอาไปต้มกินได้หรือเอาไปตากแห้งก่อนก็ได้คือกันค่ะเพราะว่า แม่ขาวบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่สารเคมีค่ะสำหรับการฆ่าหญ้านะคะ ส่วนมากก็จะเป็นตัดเอาค่ะถ้ามันขึ้นสูงๆจังซี่เราก็จะใช้วิธีตัดค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นต้นหมากนัดเมื่อก่อนเนี่ยก็ตั้งแต่ป่ายางยังน้อยๆอยู่ก็สิปลูกนัดเสริมค่ะ แต่ตอนนี้เราก็ถอนออกมันก็เลยเหลือหลอมแหลมจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องอันก็เป็นหญ้ารีแพคือกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกค่ะพี่น้องบ่แม่นมีส่ำนี้เด้อจ้ะหลาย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 จ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่อันนี้ก็เป็นหญ้าหญ้ารีแพค่ะงามๆเด้อค่ะพี่น้อง จ้ะ มันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งเนาะค่ะที่เนี่ยเนี่ยเห็นบ่ มันจะมีดังฮือฮาอยู่ช่วงหนึ่งว่าหญ้ารีแพนี่เป็นหญ้าหญ้าที่มี สรรพคุณในด้านการรักษาผิวรักษาผิวพรรณสมานแผลต่างๆน่ะใช้ได้ดีเลยในในเรื่องของผู้หญิงค่ะ ในโรคต่างๆของผู้หญิงอ่ะกระชับมดลูกจั่งซี้น่ะค่ะ แบบขายดิบขายดีเลยล่ะค่ะช่วงหนึ่งเนี่ยเห็นบ่พี่น้องหลายหลายก็เป็นป่าป่าหญ้ารีแพทั้งนั้นเลยค่ะ หรือถ้าเป็น ตั้งแต่สมัยโบราณเก่าก่อนเขาก็เอิ้นจะจะจะเอิ้นหญ้าชนิดนี้ว่าหญ้ายุ่มค่ะแต่เขาก็มีชื่อเอิ้นม่วนๆทางสมัยใหม่เขาก็ว่าหญ้ารีแพล่ะค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ จ้ะ เป็นป่าหญ้ารีแพทั้งนั้นเด้อค่ะพี่น้อง หลายคักค่ะ เต็มไปหมดแล้วค่ะ ปนกันไปค่ะพี่น้องปะปะปนกับหญ้าอย่างอื่นไปค่ะ หลายค่ะหลายคักค่ะ จ้ะ เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ขาวก็มาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักกับหญ้ารีแพนี่ล่ะค่ะเดี๋ยวเฮาพ้อกันกะเฮาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ขาวนำเด้อค่ะบ๊ายบายจ้า